สังโฆ
สามีจิปฏิปันโน
มิติปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
ยติทางจัตตาริปุริสยุคานิอาถาปุริสปุคลาเอสะ ภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโย
ปาหุนายโย เนยโย
อัญชลีกรณีโยอนุตตรัง
ปุญญคิตังโลกัสสาติ
กัสส ติอันนี้หมดเลยครับ
นำบาร์บีคิวมา
อันนี้หมดเลยครับตอนนี้อาจารย์พระครูมาแล้วนะครับ
คุณวินหลงปานก็นำน้ำดื่มมาสองลังนะครับก็ขอขอบคุณไว้ณโอกาสนี้นะครับ
เอาคุณโยม คุณโยมขอขอขอที่นะโยมนะขอที่เลย
ขณะนี้ขบวน
อาจารย์แล้วนิมนต์ไปจุด
ตราตั้ง พัดยศฐานานุกรมของเรานะครับ
นิมนต์ไปจุดธูปนี่เลยครับ อาจารย์จุดเทียนก่อนนะครับอาจารย์จุดเทียนก่อน เราก็เอา
อาจารย์ท่านก็จะมาจุดธูปเทียนด้าน
เอาเอาตาลปัตรไว้นี้ตาลปัตรไว้นี้
ด้านนี้ครับอาจารย์ครับ
ถ้าคนไม่เยอะ
แล้วก็
ที่เตรียมไว้นะครับที่โต๊ะหมู่นะครับโต๊ะหมู่
ขอกลับด้วย
เอาที่ตั้งเอา
นะครับ
ถ้าคนเยอะก็จะให้สามีมารับ
อาจารย์พระครูสมุแรมนะครับท่านจะจุดธูปเทียน
เอาเอาที่ตั้งไว้นั่นเอาเอาป้ายตั้งไว้นี้ ไปด้วยกันแบบนี้ โอเคครับต่อมาอาจารย์นิมนต์ทางนี้ เอารถเอาป้ายตั้งไว้
ตั้ง ตั้งพิงมา
ไม่ตั้งทางโน้นตั้งทางโน้น
ตั้งพิงเลย เออตั้งตั้งพิงตอนนั้นเออนั่นใช่
โอเคนิมนต์เลยครับ
ขณะนี้ ก็ขอให้ญาติโยมท่านนั่งประนมมือนะครับนั่งประนมมือนะครับ
คุณโยมก็มานั่งนี่จะได้สวยๆอ่ามาคุณโยมมามา
อาจารย์พระครูสนุกท่าน กำลังจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยนะครับ จากนั้นท่านก็จะมานั่งตรงเก้าอี้ด้านนี้นะครับ และผม ก็จะได้อ่าน ตราตั้งของท่านนะครับ ตราตั้งฐานะนุกรมของท่าน
เดี๋ยว
จากนั้นพระสงฆ์ก็จะเจริญชัยมงคลคาถานะครับ หลังจากพระ สงฆ์เจริญชัยมงคลคาถาเสร็จ พระครูสมุแรมก็จะได้ถวายเครื่องไทยธรรมแด่พระสงฆ์นะครับ หลังจากท่านถวายเครื่องไทยธรรมแด่พระสงฆ์เสร็จแล้วท่านก็จะมานั่งเก้าอี้ด้านนี้นะครับญาติโยมที่จะแสดงมุทิตาสักการะกับท่าน ก็ขอเชิญด้านนี้ได้นะครับ ขอเชิญประนมมือครับท่านกำลังบูชาพระรัตนตรัยครับ เชิญอาจารย์พระครูนั่ง ขอเชิญอาจารย์พระครูนั่งด้านนี้นะเก้าอี้นั่นครับ ในโอกาสนี้ผมขออ่านประวัติท่านนิดหนึ่งนะ